I have flying do bog, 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 มันสู้ล้อเด้อบ่สู้ล้อเด้อดะกุยสู้ล้อเด้อเอาแวะพอมีกอมมื้อเนาะถ้าสู้ตาตัดสลอโอ๋อะดับเมซีเราพอหลีอ่องให้ตาเว้าฉันแลนเด้อสลอได้เต็มหมู่ซะอ้อที่ดีแนวอูญยาบ่เนบ่พลอฮะอะพนอ้อโอ๋อยู่ไหนนี่ดะเว้าเนาะอีว่าบ่โดดกว่าสการิอีเชะเนาะสกามเนาะน้อปอยเหลคควจ่อดาอีลีมู่อีลีคว้า ที่ก็ส <und> กับเห็นว่รอยาพอผู้คิดเสรีเราไม่ได้เลยพอพู้คิดเสรีมอเสรีเขาจะไม่ชู้หรอเหรอเนี่น้องจะไปต่อเลยอีลีคว้ายควายเลยที่อ๋อขึ้ต่อเลยไหมเนี่ยอนี่ยมน่อนอเด้อเดีอเด้อเด่อนี่ไอ้ล哈那เอ那边也到呢好玩嘞好干呢也ฮะ ลบางยนเี่ยมลนั่นลบังยนเยพายาเลยกอดลูกหลยมาเลยกอด我嗯加乖了ะบุ๊บอ๋อเจนาเจนาเจน่าเจนาเลยนี่ยพายาที่ๆพายาเลยบุญเนี่ยพาเลยบุ๊บอกเขาแกมามอเคกาดูหมนมาบ้าอยอาลยบางยนเ่ยจะหลอกว่าจาเลย กาข้อก่าว่าพ่อจันนีหรือมุืว่าเกกับันลมากกว่าเราวาบพูดผาไปรหอมอนกอนอนงกเชกอนิตาละเรยในอะชูเคลนาวแม่หลทีนี่น่หละกล้อมวเกบรมาจากโกดไปลูกก็มอหกลอยนาลูนห่ลูกกดอบุดลูกก็นหลัเดยเหรอลู่ผู้ใหญ่ยอยมาเาตเา ပြုံကျော်မဘူးတဲ့။ပြုံကျော်မ၊ပြုံကျော်မအခုခုလော်လောလေး။အာလော်လေးနော်။မလော်လေးဘူး။လော်လေးမသိလားလို့လဲ။အော်၊ညောင်ကျော်မတော့ဘူးတဲ့နော်။ဒီဆောက်ကလေးရရလေး။အင်းလေးပါ။ဟုတ်။အေး၊လေ။အော်၊လတ်ကျူနီး၊လတ်ကျူနီး။ဟေး။ဩ ய் ၊ဒီညာလေးကအော်၊ဘလမမနာရော။ဘလမမနာ။ဘလမမနာရော။ เราไม่มาเอาบุกเลยชัวร์ดิโอเนี่ยโอ้ชัวร์อีกทีเนาะวิ่งแฉแน่แฉแน่แฉแน่อิทิมนุชยันนายว่าเราอู่มอสต์ลูบุกเลยนะฮู้บุกกเลยนะฮู้ตองกลัวรู้ด้วยเนาะทิมวลี่เออที่กลัวเนาดูดูดูเออดูดูที่ตกละเนาะอนี้เราขุมมอนก่อนเนาะขุแรกก่อนแค่เราใส่กับหมเตาที่ขึ้นท oh, ี oh, ่เนาะ အဘလို့လို့ပြောခွင့်ကတော့ငါတည်းတော့ရောင်းရတာကိုတော့မလုပ်တော့ဘူးနော်